สวัสดีครับวันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์ม ควายงามเมืองเลย ก็โอกาสดีๆนะครับได้เข้ามาเยี่ยมพี่ชายกับน้องสาวนะครับ ทาง ตำบลน้ำสวยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเลย ขึ้นอยู่ที่บ้านนาน้ำมันนะครับ อันนี้มีชื่อฟาร์มว่าอภิชาติฟาร์มนะครับควายงามเมืองเลยนะครับ เป็นของเจ๊จอยแล้วก็ พี่แสงนะครับพี่ชายกับน้องสาวนะครับ ก็จะมา เปิดไม่ได้เปิดราคานะท่านผู้ชม <laughs> มาถ่ายทำให้ดู บรรยากาศ
เป็นแนว
โดยรวมนะครับของฟาร์มนะครับ ที่จะสามารถเข้ามาชื่นชมได้นะครับ มีเบอร์โทรมีอะไรเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับเพราะว่าข้างนอกนี่ร้อนมากท่านผู้ชมอ่ะร้อนจริงๆ เดี๋ยวให้เจ๊แสงพาชมควายนะครับ นี่ในคอกมีเยอะเลยครับ เรายังไม่ได้เปิดราคานะครับช่วงนี้นะ
มาเยี่ยมมาชม
มาเยี่ยมมาชมนะครับ อ่ะจะมาดูตัวแรกนะครับตัวแรกชื่อว่าน้องอะไรนะ
น้องไอ้ ทองพญา
น้องทองพญานะครับอันนี้เขาเรียกว่าน้องทองพญา น้อง
ลูกของช้างอุดร
ลูกสาวช้างอุดร
ลูกสาวช้างอุดร ความสูง130
ความสูงก็130เข้าสนามมาแล้วนะ
ใช่เข้าสนามมาแล้ว
ครับ
เข้ารอบ7ตัว
เข้ารอบ7ตัว ที่ไหนนะ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ก็เป็นระดับประเทศนะ
ใช่
ครับนี่ครับเข้ารอบ7ตัวเดี๋ยวจะให้
ควายยักษ์
เจ๊จอยนะครับจูงให้ดูให้เห็นชัดๆนะอยู่ตรงนี้ไม่เห็นครับอ่ะเดี๋ยวจะเมาส์คนเดียววันนี้ไม่ได้เอาไมค์
โอเค
<laughs> ไม่ได้เอาไมค์มาคู่นะครับ
หรือว่าเอาไปข้างนอกหรือจุงในบน
จูงอยู่ตรงเนี้ยข้างนอก เอาออกมาข้างนอกก็ได้โอเคนี่ครับอ่ะท่านผู้ชม อันนี้เข้ารอบ7ตัวแล้วครับในระดับประเทศนะครับ จากคอกบ้านๆของเรานะครับที่อภิชาติฟาร์มนะครับควายงามเมืองเลย อยู่บ้านนาน้ำมันตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ เจ๊จอยคนสวย ใช่โชว์ นี่ครับ
มาลูกมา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 
นี่เลยครับ
ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ชื่อว่า
น้องทองพญา
ทองพญานะครับเป็น
ลูกสาวของแม่ถุงทอง
ลูกสาวแม่ถุงทองนะครับ
ลูกของเจ้าลูกของลูกช้างอุดร
ครับพ่อพันธุ์ก็คือช้างอุดรของผู้กองเป็กนะครับ
ช้างอุดร ผู้กองเป๊ก
นี่ครับ
ชาลีฉายฟาร์ม
อย่างสวยเลยครับท่านผู้ชม ไปประกวดมาแล้วครับไปประกวดมาแล้วความสูงไม่เกิน130ก็เข้า1ใน7นะครับ ได้รางวัลที่7ที่งานกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
นี่ครับ อย่างสวยนะครับ ให้ได้เห็นการพัฒนา ดูท้ายกันครับท้าย นี่ ย้อนแสงนะครับได้อยู่นี่คนหางใหญ่มาก ทองพญาครับน้องทองพญา
ทองพญา
แข้งขาดี นี่ครับตระกูลช้างครับตระกูลช้าง ช้างอุดร
ช้างอุดรจอมให้ลูกมหาจันทร์
ครับ เดี๋ยวจะพามาเดินมาดูตรงนี้ ด้านนี้ ขออภัยวันนี้ลองเดี๋ยวไม่ได้เอาไมค์คู่มานะครับตอนแรกก็ว่าจะมาเปิดตลาดนัดนะเมาส์คนเดียว <laughs> เอา นานๆได้มาทีนะครับท่านผู้ชมก็ โอเคเลยครับ ฟาร์มแห่งนี้ก็ตั้งอยู่บ้าน
บ้านนาน้ำมัน
นาน้ำมันตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ยินดีต้อนรับนะครับเบอร์โทรเบอร์อะไรน้องเดี๋ยวก็จะลงมาให้เอาตอนนี้เลยดีก็ได้
เบอร์โทรนะคะติดต่อเข้ามา ในเบอร์โทร 065
065
635
635
9768
9768 ครับ
หนูชื่อ คุณจอยก็ได้นะคะหรือว่า
คุณจอยเจ๊จอยดีกว่า
ติดต่อพี่แสงจอยได้นะคะ
<laughs> ครับ
ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้ามาแวะมาชมหรือว่าเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันก็ได้ค่ะเข้ามาปรึกษายินดีค่ะ
นี่ครับ โอเคครับผมเอาอันนี้น้องทองพญาครับอีกตัวกำลังอาบน้ำอยู่เนาะ
น้องทองพญา <laughs> อีกตัวกำลังอาบน้ำ
อ่ะเข้าคอกเลยครับ
อาบไปลูก
ทองพญา ก็มีตัวอื่นก็มีเปิดราคานะครับท่านผู้ชมเข้ามาชมนะครับ จริงๆก็เราก็มีทุกตัวนั่นแหละแต่ว่าก็มาคุยกันที่คอก ได้ราคาดีเจ๊จอยก็เปิดได้หมดแหละ <laughs> นี่ครับ สวยครับท่านผู้ชม สวยมากๆ โอเคครับเดี๋ยวไปชมอีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะ
อีกตัวหนึ่งชื่อโชคบารมี
โชคบารมีครับน้องโชคบารมีสายช้างเหมือนกัน
ช้างเหมือนกัน
ลูกช้างอุดรลูกสาวช้างอุดรเหมือนกันครับ
ยังหนา
ไปดูอีกตัวหนึ่งครับ เอาครับมาแล้วอีกตัวหนึ่งครับ มาแล้วมาแล้ว โชคบารมีหรือเปล่า
โชคบารมี
นี่ครับน้องโชคบารมีครับท่านผู้ชม
น้องโชคบารมีจับภาพพ่อ
นี่เท่มากเลยอ่ะเดี๋ยวดูด้านนี้กัน
โชคบารมี
ปึ๊บ
สัดส่วนของตัวนี้นะ ลำตัวหนาแข้งขากระดูกใหญ่
ครับ
เอกลักษณ์หน้าตาดีลูกของช้างอุดรอีกตัวหนึ่ง
อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
อายุ15
15 เดือน อายุ15 เดือนความสูงก็
137
137แสดงว่าต้องไปแข่งอีกรุ่นละ
แข่งอีกรุ่น
ครับ รุ่น130ขึ้นแล้ว ครับ
เป็น
ฟันน้ำนม
รุ่นฟันน้ำนมสูงความสูงไม่เกิน140
ใช่ความสูงไม่เกิน140ครับ นี่ครับ โชคบารมีครับก็เป็นตระกูลช้างครับท่านผู้ชมให้ดูพันธุกรรม
พันธุกรรม
ครับ ก็ใครที่สนใจนะครับที่จะมาชื่นชมนะครับ ในแนวทางพัฒนาของการพัฒนาควายไทยของเรานะครับก็ที่ บ้านนาน้ำมัน ครับ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดเลยอยู่ตำบลน้ำสวยครับตำบลน้ำสวย
ตำบลน้ำสวย
ลืมตำบลไป อย่างสวยนะครับสวยมากเลย นี่ หันด้านนี้ก่อน นี่เลยครับ
โอ้จับผ้าอะไรแล้ว
อย่างสวยจัดได้แล้ว <laughs> โอเคครับ เอาน้องเข้าคอกเลยวันนี้มาอัปเดตนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ น้องได้อายุมากกว่านี้นะครับแต่ว่าเป็นสายประกวดนะครับประกวดเรื่อยๆเลย ใครที่จะมาชื่นชมสามารถมาติดต่อมาที่เจ๊จอยแล้วก็พี่แสงได้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆ
ยี่หลายไงคนนะลูก <laughs> จังเก็บอันคอนเทนต์ <laughs> ตัวก่อนนะลูกเจ้าบิ๊กภูเขาทอง
ครับ ให้ดู โชคบารมี
โชคบารมี
ช้างโชคบารมีเป็นลูกสาวของช้างอุดร
อีกตัวหนึ่ง
นี่ครับพันธุกรรมช้าง
อีกพันธุกรรม
อุดร ไม่มีพลาดสูงกับยาวครับ ถ้าแม่แข้งขาดีๆนะท่านผู้ชมก็ เอาช้างอุดรไปใส่นี่ได้การเลยครับได้ผลเลย แบบนี้ครับ
ก็ถือว่ามาดีอยู่
ครับ ครับท่านผู้ชม เมื่อสักครู่เราได้เห็น ลูกช้างอุดรนะครับ เป็นสายที่ จอมให้ลูกมหัศจรรย์นะครับฉายาของช้างอุดร เดี๋ยวนี้ก็ความสูงก็178แต่ว่าก็ถูกทำลายสถิติลงแล้วนะครับด้วยเจ้าคิงคองนะท่านผู้ชม คิงคองก็สูงเกินไปแล้วนะครับ คิงคองก็น่าจะ180กว่าแล้วนะครับตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นควายที่สูงที่สุดในประเทศไปแล้วแต่ช้างก็ยังเป็นอมตะนะครับการส่งลูก สูงกับยาวมาแน่นอนครับ
ยึดไว้อยู่
ครับผมอันนี้ก็เป็นแม่ของทองพญาเมื่อกี้นะครับ น้องทองพญาที่ได้ลำดับที่7นะครับ รุ่นฟันน้ำนมความสูงไม่เกิน130นะครับ นี่ครับเป็นบ้านๆแต่ว่าเราพัฒนาด้วยพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ในสายพัฒนานะครับใส่ตัวใหญ่ไว้ท่านผู้ชม ก็จะได้ ควายตัวใหญ่แม่พันธุ์แม่บล็อกอีกตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นแม่ของโชคบารมีครับอยู่ใกล้กันนี่แหละ ความสูงก็ใกล้เคียงกันนะครับประมาณ140ต้นๆนี่ครับ ตอนนี้เขาได้ลูกแล้วอันนี้เป็นลูกเจ้าไม้ นี่ครับ คอกบ้านๆก็ผสมพ่อพันธุ์ใหญ่ๆก็จะได้ตัวใหญ่ๆ ครับ นี่ครับเป็นแม่ของโชคบารมีนะครับ โชคบารมีที่ เมื่อสักครู่นะครับท่านผู้ชมได้ถ่ายทำเข้าไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมเมื่อกี้ ความสูงที่อยู่137หรือเปล่า
ใช่
ใช่ประมาณ137นะ ก็แข่งก็ในรุ่นฟันน้ำนมความสูงไม่เกิน140เวลาเข้าสนามนะครับ อันนี้ครับเป็นแม่นะครับ
แม่สายพัฒนาแม่
ครับ
ส่งลูก
สายส่งลูกเลยตัวนี้
สายส่งลูกสายพัฒนา
ถ้ามีคนมาขอแบ่งปันนี่เจ๊จอยนี่แบ่งไหมเนี่ย แบ่งอยู่แต่ต้องคุยกันใช่ไหม
<laughs> ก็ เราก็ต้องดูความเหมาะสมก่อนนั่นแหละค่ะ
ครับครับ ก็ยังไงก็เข้ามา เยี่ยมชมที่ฟาร์มนะครับก็เราไม่ได้เปิดราคาเปิดอะไรนะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมก็สามารถที่จะสอบถามถ้ารักถ้าชอบจริงๆ
เข้ามาพูดคุย
จริงๆควายทุกตัวมีเจ้าของแหละนะ
ค่ะยินดี
ครับ ถ้าราคาตรงกันนะครับ
<laughs> ราคาตรงกัน
<laughs> ถ้าราคาตรงกันครับโอเคครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่แสงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เจ๊จอยมากๆครับที่ให้โอกาสน้องชายนะครับมาเยี่ยมชมครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ที่คอกนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็สามารถติดต่อตามเบอร์นะครับเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับผม วันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ